แนะนำตัวเองก่อนเลยกันครับ ชื่ออั๋นนะครับ อยู่ปี3ครับ อยู่เป็นตัวแทนกลุ่มสีชมพูครับ ก็ความ วันนี้ก็จะออกมาพูดความในใจสิ่งที่ขอจากใจของผมนะครับ ก็คือว่า ตื่นเต้นครับ ก็ รู้สึกกลุ่มของผมได้ไป ได้หัวข้อไปพัฒนาสถานภายนอกครับ ก็ประทับใจ เอาตั้งแต่เข้ามาเลยกันพอตอนแรกที่เข้ามาที่วัดก็รู้สึกประทับใจว่าเป็นกันเองพี่ๆสตาฟมาเป็นกันเองมากเลยว่าเป็นพี่ตูนพี่วิน แบบแต่ละคนก็เป็นกันเองมากเลยครับว่ารู้สึกว่าประทับใจรู้สึกว่าเป็นกันเองเหมือนแบบเป็นพี่เป็นน้องกันครับ ครับผมก็ แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศภายในบ้านร่มเย็นสดชื่นเนาะก็รู้สึกว่าแบบว่าได้พอได้เข้ามาแล้วรู้สึกว่าจิตใจมันสงบมากขึ้นครับ แล้วก็ พอเสร็จแล้วก็ได้ไปฟังธรรมะกับพระอาจารย์ก็รู้สึกว่า ได้รู้วิธีนั่งสมาธิแบบธรรมกายคือมองเห็นดวงแก้วก็เป็นวิธีที่แบบแปลกใหม่ที่ผมไม่เคยได้พบเจอก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของผมนะครับ ก็จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในการเรียนหนังสือครับผมว่าชีว่าน่าจะช่วยได้มากเลยทีเดียวก็ท้ายก็ออกไปพัฒนาวัดก็ได้ออกไปก็ไปกวาดลานวัดกับเพื่อนๆรู้สึกว่าประทับใจเพื่อนๆมาเลยก็คือว่าทุกคนช่วยกันอ่ะไม่มีแบบ เห็นแก่ตัวเกี่ยงไม่เกี่ยงกันคือว่าตรงไหนมีขยะก็เก็บมาแล้วไม่ต้องแบบต้องให้สั่งครับพี่ๆคือแบบ ทุกคนตั้งใจ กันเต็มที่มาเลยครับ ก็ รู้สึกประทับใจครับแล้วก็ ครับผมก็ อ๋อ ความตั้งใจครับอ๋อ ก็ หลังจากจบจากค่ายแล้วผมก็ตั้งใจว่าผมก็จะ แบบว่า เหมือนแบบได้มาเข้าค่ายนี้รู้สึกแบบเหมือนแบบได้ คิดถึงตัวเองอะแบบว่า ได้แบบว่าได้ลอง ได้แบบได้อยู่กับตัวเองอะว่าพี่แบบได้รู้ตัวเองมากขึ้นว่าตัวเองเป็นคนยังไงเงี้ยว่า รู้สึกว่ามันสงบยิ่งขึ้นเราแล้วใจเย็นขึ้นเงี้ย ก็ทำให้เราออกไปข้างนอกได้แบบทำให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นได้มีวุฒิภาวะมากขึ้นก็ ออกไปเป็นคนดีของสังคมเป็น ครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากตื่นเต้นครับ ก็ประทับใจครับประทับใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ขอบคุณพี่ๆมากครับขอบคุณที่ให้ความรักความเป็นกันเองกับพวกผมครับขอบคุณครับ
สุดยอดนะครับตกลงใครรู้บ้างครับน้องอั๋นเป็นคนยังไงครับเนี่ย น่ารักใช่ไหมครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ ชอบกินอยู่ <laughs> โอเคครับผมกลุ่มต่อไปครับผมกลุ่มต่อไป